หน้าเราจะได้มีที่อยู่ที่กินมีที่ดินเป็นของตนเองแล้ว
เดินทางไปเที่ยวไป ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะจ๊ะ
เพราะเราบูชาของเราไว้นะ
ขออนุโมทนาบุญนะ
หน้าเราก็มีที่อยู่ที่กินมีที่ดินเป็นของตนเองไม่ต้องไปเช่าเขาอยู่เช่าอู่เขานอนเช่าหมอนเขาหนุนอุ้ยเขาจะไล่มาไล่เราก็ต้องไปอะสิถ้าหากเรามีที่ดินของตัวเองปลูกบ้านแล้วสบายใจเฉิบ
คุณแม่มาทางนี้เลยจ้ะ สาธุ ส่งท้ายปีนะถือว่าสิ้นปีแล้วนะค็รับก็ขอ
นะยี่สิบตารางวาก พอแล้ว นะ
อนุโมทนาบุญนะโยมฝากคำถวายเนาะ
ปลูกได้แล้วล่ะน้อยๆถ้า ร้อยตารางวานะกำลังสวย
ตั้งจิตอธิษฐานใจนะครับ ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบครับ
นะร้อยตารางวาเนี่ยกำลังสวย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มีที่จอดรถ อ่า รถอีแต๊กรถถึกรถเก๋งรถปิกอัพพอจอดได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ร้อยตารางวานะพอจอด เอ้ามาแล้วพี่สาวโมทนาสา
อิมานิมะยัง ภันเต
ธุ เออบูชากระเบื้องมาตั้งโน้นเลยเลยเลย
สังฆทานานิ สัปริวารานิ
โมทนา
ปฏิคันหาตุ
อนุโมทนา
อามหาตัง ทีฆรตัง
เออ
หิตายะ สุขายะสาธุ
เออ
ครับยกถังสังฆทานประเคนเลยจ้ะอ่ายกประเคนสาธุ อ่า
ทำนั้น
สาธุอ่าเดี๋ยวกรวดน้ำกันเนาะอ่าเดี๋ยวกรวดน้ำกันจ้ะ อ่า
ไม่ต้องรีบ
กดกดด้วยกันนั่นแหละเออ จ้ะ ตั้งจิตอธิษฐานใจนะ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
นะ
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควิ
นะ
ปีอะไร
นัสสตุมา
ปักปักก่อน
หนู
เตภวัต
ปักก่อนปักให้ดี
วันตรายโยสุขี
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวทุกท่าน
นะโพเงินปักเงินโพทองปักทอง
เคาะ เคาะ
โพเงินคือพ่อโพทองคือแม่
อธิษฐานก่อนลูกข้างบนนะ
วันนี้เราตั้งจิตมา นายกแม่
เอออธิษฐานลูกถอดหมวกเลยนะลูกนะถอดหมวกสักนิดนะลูกเออ
นำมาเป็นพระมหา ก็ขอให้ทุกคนนั้นชีวิตตกต่ำครับ
เดี๋ยวจะเป็นโรคสมองฝ่อลูก
เป็นกำและเห็นแบงค์ตรงนี้เป็นการสร้างโบสถ์นะครับ
ใช้ที่ศักดิ์สิทธิ์ลูกเอออธิษฐานก่อนนะลูกนะ
สร้างโบสถ์หรือยังจ้าถ้ายังไม่ได้สร้างโบสถ์ขอบารมีสักใบนะ
เออเอาเคาะลูก เคาะลูกหมดเคาะหมดโศกหมดโรคหมดภัยนะลูกนะ
สร้างโบสถ์ตรงนี้ ขอบารมีฉันสักใบก่อนจะเข้าสู่วันใน
เออหมดโรคหมดภัยรวยรวยเฮงเฮงนะลูกนะ
เอาแบงค์ทองเป็นสุขเป็นมิตร
เออทำอะไรขอให้ร่ำรวยนะลูกนะ
นะก็ขอสร้างโบสถ์ก่อน
เออโชคดีนะลูกนะอันนั้นปีเป็ดลูก อันนั้นวันเป็ดนะลูกนะวันไหนลูกวันไหน เอออ่านข้างบนด้วย ข้างบนเขาจะเขียนว่า
เราต้องจิตมาจากใจเราตั้งใจมาจาก
ปางอะไรลูก
ครับ
บ้านเนาะ
การสร้างโบสถ์เป็นสำคัญ
วันพุธกลางคืนหรือกลางวัน
เราจะ
กลางวันนี่ลูกนี่
เป็นของตัวเองนะครับ
เห็นไหมปางอุ้มบาทเนี่ยเห็นไหม
กันคนละ
เออนี่ลูกนี่
นะครับนี้เดี๋ยว
เอาให้กองเลยนะลูกนะ
เป็นไร
เอาให้กองตีเลยลูก เออ
เราจะมีกำลัง
นี่แหละทำถูกต้องเดี๋ยวค่อยใส่นะลูกนะ
ก็ได้
ไปลอกปกกันค่อยใส่นะลูกเนาะ
ได้เลยนะครับ
อย่าไปใส่ลูก
สาธุอนุโมทนา
นะ เดี๋ยวจะไปทางชลบุรีแล้วไม่ให้เข้าเลยนะใส่หมวกนะ
เหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบ
ไม่ได้นะเขาลุงไปมาแล้วเนี่ย
เหรียญ
ไม่ได้เลยโอ้โหไม่ให้ใส่หมวกแล้วเขาบอกนะ
จะเข้าสู่โบสถ์
เออรองเท้าก็ยังไม่ให้ใส่เลย
นะครับในวันสุดท้ ไปนะครับ
รองเท้านี่หน้าหน้าโบสถ์ที่เต็มไปหมดเลย
ไม่อยู่ข้างล่าง นะครับ
เขาจะเขียนไว้หน้าโบสถ์และห้ามใส่รองเท้าเข้าบริเวณสถานลานบุญอันศักดิ์สิทธิ์เลย
แสงเลย
เขาจะเขียนไว้เลยเนาะ
มันอีกขึ้นเลยนะ
แต่พูดมายี่สิบสามวันชลบุรีวัดหลวงพ่อก้านนะ
โชคดีสุขภาพแข็งแรงครับ
รถเมล์รถไฟเขาก็มี
ให้อยู่ถึงปีนะ
เอาแม่ใหญ่จ๋า
ให้อยู่ถึงปีนะ
พระประจำวันเกิดนะแม่
ขาดปีนะ
เอ
เดี๋ยวปีหน้าไปเจอกันที่
อ
แต่รถไฟไม่มีสถานีสุดท้ายเขาย้อนไปย้อนมาได้
ลพบุรี แหมอย่าให้ขาดอย่าให้ขาดมันเหลือสองปี
อย่าลืมทีทองกันนะ
แต่สถานีสุดท้ายของคนเราไปแล้วไปเลยเนาะ
พระประจำวันเกิดไม่ได้เนาะ บูชาพระประจำวันเกิดจะ
แวะก่อนจ้ะ
มาใหม่ๆ
ประเสริฐศรี
ต่อบุญเดิมเสริมบุญ
เชิญเลยนะครับดอกไม้ธูปเทียนทอง
บูชาเทวด
ใหม่
นะครับสบายสบายวันนี้
า เทวดาคน
ต่อเอาไว้
คิดว่ากำลัง
เราเกิดมามีเทวดาคุ้มครองทุกคนนะ
อายุเราจะได้ยืน
นะครับคงจะไม่ได้นานประมาณ
ปีหนึ่งบูชาสักครั้งหนึ่งก็ยังดี
น่าจะช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับก็คงจะหลั่งไหลไหลเวียนกันทุกๆวัดในเขตแบบนี้อยากได้ต้อนรับนักบุญแดนใกล้แดนไกลมาเหยียบมาย่ำณสถานลานบุญเพื่อเป็นสิริ
เออ
จ้ะทำอะไรจ้าบุญกุศลน้องบาทสองบาทจ้ะ
มงคล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กัน
แวะมาก่อนเลยจ้ะ
นะก็ขอเชิญเลยจ้ะนะยังไงยังไงก็ส่งเฟซส่งไลน์กันบ้างนะคะนะแชร์กัน
เราทำบุญลูกนิมิตก็เป็นบุญแล้ว บุญรอบโบสถ์เรามาเติมให้เต็มไว้
เยอะๆ เขาจะได้รู้ว่าวัดหนองตุ่มแห่งนี้ยังเหลือเวลาอีกหลายวัน
เอ อใช้ตัวช่วยหน่อย
นะครับหลายวัน
ตัวช่วยใช้เอิบ
ห้า
ขอ
สี่โมงเช้า
อนุญาตกราบ
พิธี
นมัสการหลวงพ่อ
ที่ดินนะ นะ ที่ดินเป็นสินเป็นทรัพย์เป็นที่หลอก
อาญาติโยมมาเนาะดีจังเลยนี่เป็นตัวอย่างให้โยมเห็น
คือบุญเราพบหน้าเราจะได้มีที่อยู่ที่กินมีที่ดินเป็นของตนเองและนำเข้ามาบูชา
อย่าลืมทีทองนะ
คุณอาแวะก่อนนะ
เป็นทรัพย์แล้วต้องอธิษฐาน
เออ
ตารางวาละหนึ่งบาท
เดินทางเดินทางถนนบ่อยๆนะเดินทาง
ลาแล้วไม่ได้นะครับ
ละกี่ตารางวา
จะรถจะเรือจะเหนือล่องใต้
เป็นทรัพย์แล้ว กระดาษ
เสมาธรรมจักร
ทาง
ดินสอ
กระบวนการกระเบื้องนะ
เรือ
เป็นดวงตราแห่งพระพุทธศาสนา
ไปไหนก็จะไปใกล้
เองครับ
กระเบื้องทำความ
ก็ส่ง
เป็นดวงตราแห่งยศอำนาจ
อธิษฐาน
เอาเจอเลยจะสร้างโรงสร้างเขา
นะครับ
ยศไม่เคลื่อนเงินเดือนไม่เพิ่มมาเลยจ้ะมาทำบุญกับเสมา
นี้
เข้ามาเข้ามานั่ง
ท่านต้องนักแบบ
เสมาเป็นความเมตตาของ